FAUJI สองพันสามสิบ นวัตกรรมอาวุธแห่งอนาคตสัญชาติไทยแท้ บทนำการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ทศวรรษใหม่ในปี สองพันสามสิบ หลายประเทศทั่วโลกต่างพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารเพื่อสร้างสมดุลแห่งอำนาจ และป้องกันภัยคุกคามในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้น ประเทศไทยเองก็ไม่หยุดนิ่งในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ FAUJI สองพันสามสิบ นวัตกรรมอาวุธ และระบบป้องกันประเทศที่ถือเป็น สัญชาติไทยแท้ สร้างขึ้นด้วยองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากนักวิจัยวิศวกรและกองทัพไทย เพื่อก้าวสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน และพึ่งพาตนเองได้ วิสัยทัศน์ของ FAUJI สองพันสามสิบ FAUJI สองพันสามสิบ ไม่ใช่เพียงโครงการวิจัยด้านอาวุธแต่เป็นยุทธศาสตร์ การพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคง โดยมีเป้าหมายหลักคือ หนึ่ง ลดการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศที่มีต้นทุนสูง สอง สร้างขีดความสามารถในการออกแบบผลิตและซ่อมบำรุงได้เองภายในประเทศ สาม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา สี่ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยสู่เวทีโลก เทคโนโลยีหลักใน FAUJI สองพันสามสิบ ในโครงการ FAUJI สองพันสามสิบ มีการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญหลากหลายแขนง ตั้งแต่ระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล เพื่อการรบ หนึ่ง ระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ยู แคล หนึ่งในหัวใจของ FAUJI สองพันสามสิบ คือการพัฒนาโดรนทางทหาร ทั้งแบบลาดตระเวนและแบบโจมตี ซึ่งสามารถบินได้ไกลขึ้นทนทานต่อสภาพอากาศและเชื่อมต่อกับระบบควบคุมอัจฉริยะขีดความสามารถของโดรนไทยรุ่นใหม่ สามารถแข่งขันกับมาตรฐานสากลได้ สอง รถเกราะอัจฉริยะและหุ่นยนต์รบ รถเกราะไทยในอนาคตจะไม่ใช่เพียงยานยนต์หุ้มเกราะแต่เป็น แพลตฟอร์มอัจฉริยะ ที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ระบบ เอ ไอ และการควบคุมจากระยะไกลเพื่อให้ทหารปลอดภัยยิ่งขึ้น รวมถึงหุ่นยนต์รบที่สามารถเข้าปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงสูงแทนกำลังพล สาม อาวุธพลังงานกำกับทิศทาง Directed Energy Weapons การวิจัยด้านเลเซอร์ความเข้มสูง และไมโครเวฟพลังงานสูงกำลังถูกนำมาพัฒนา เพื่อใช้ในการสกัดกั้นโดรนข้าศึกและอาวุธปล่อยนำวิถีเทคโนโลยีเหล่านี้ แม้จะท้าทายแต่ไทยได้เริ่มต้นก้าวแรกแล้วใน FAUJI สองพันสามสิบ สี่ ระบบไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในโลกดิจิทัลสงครามไม่ได้จำกัดเพียงสนามรบจริง FAUJI สองพันสามสิบ ลงทุนในระบบ cyber defense และสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการโจมตีจากโลกออนไลน์ควบคู่กับการพัฒนา เอ ไอ ด้านข่าวกรอง จุดแข็งของ FAUJI สองพันสามสิบ สิ่งที่ทำให้ FAUJI สองพันสามสิบ แตกต่างจากโครงการอื่น คือการออกแบบให้สอดคล้องกับบริบทไทย ทั้งภูมิประเทศภูมิอากาศ และการใช้งานจริง ขณะเดียวกันยังคงคุณภาพระดับสากล อีกทั้งยังเป็นการสร้างงานและองค์ความรู้ภายในประเทศ หนึ่ง พัฒนาโดยคนไทย ตั้งแต่วิจัยออกแบบไปจนถึงการผลิต สอง ต้นทุนเหมาะสม ราคาถูกกว่าการนำเข้าแต่ยังคงประสิทธิภาพสูง สาม การซ่อมบำรุงในประเทศลดการพึ่งพาอะไหล่ต่างชาติ สี่ การสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรม ดึงภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทร่วม ความร่วมมือระดับนานาชาติ แม้จะเป็นนวัตกรรมไทย แท้แต่ FAUJI สองพันสามสิบ ก็ไม่ได้ปิดกั้นความร่วมมือกับต่างชาติ โดยมีการแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีในบางแขนงเพื่อให้ไทยสามารถก้าวกระโดด และไม่เสียเวลาเริ่มจากศูนย์อย่างไรก็ตามโครงการยังคงยืนหยัดในหลักการ ผลิตในประเทศเป็นหลัก ผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและสังคม นอกจากความมั่นคง FAUJI สองพันสามสิบ ยังสร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมหาศาล เกิดการจ้างงานในสายงานวิศวกรรมและเทคโนโลยี กระตุ้นการลงทุนในงานวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ส่งเสริมการสร้างสตาร์ทอัพด้านป้องกันประเทศ ยกระดับภาพลักษณ์ประเทศไทยในเวทีโลก วิสัยทัศน์สู่ปี สองพันสามสิบ และหลังจากนั้น FAUJI สองพันสามสิบ เป็นเพียงก้าวแรกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย วิสัยทัศน์ในระยะยาวคือการเป็นศูนย์กลางการผลิตอาวุธ และเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทย จะไม่เพียงใช้เทคโนโลยีเพื่อป้องกันตนเองแต่ยังสามารถส่งออกนวัตกรรมไปยังมิตรประเทศ สรุป FAUJI สองพันสามสิบ คือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านของประเทศไทย จากผู้บริโภคอาวุธนำเข้าสู่ผู้สร้างนวัตกรรมอาวุธที่มีเอกลักษณ์ของตนเองนี่คือการผสมผสานระหว่างองค์ความรู้ไทย กับเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อสร้างความมั่นคงที่พึ่งพาตนเองได้และเป็นหลักฐานให้ไทยก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงยั่งยืน และภาคภูมิใจในคำว่า สัญชาติไทยแท้